ครับวันนี้ผมจะพาไปดูโกดังมุ้งลวดว่ามีมุ้งลวดแบบไหนมั่งไปดูกันเลยครับ ครับอันนี้คือมุ้งลวดไฟเบอร์กลาสทางโรงงานเราจะมี3สี 1คือสีดำ ตัวนี้เป็นสีไฮไลท์คนจะซื้อเยอะมากตัวที่2จะเป็นสีเทานี่ฮะสีเทาแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นสีขาวซึ่งทางโรงงานเราไม่ได้มีแค่ไซส์นี้ไซส์เดียวแต่มีหลายไซส์นี่คือทั้งหมดที่เรามี หลักๆจะเป็น 0.9 เมตร 20 เมตร 5 ประมาณนี้ฮะความยาวความกว้าง แล้วแต่ที่ลูกค้าจะสั่งไฟเบอร์กลาสคุณสมบัตินะครับจะเป็นกันยุงกันแมลง กันสัตว์เล็กๆสัตว์ปีกทั่วไปได้แต่ กันแมวไม่ได้นี่คือข้อเสีย กันแมวไม่ได้กันพวกนกแก้วไม่ได้พวกนี้ที่เราเลี้ยงคือมันจะดื้อมากถ้ามันข่วนคือยังไงก็เป็นรูแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะแนะนำตัวนี้ท่านไหนที่เลี้ยงแมวหรือเลี้ยงสัตว์ที่มีเล็บแนะนำตัวสแตนเลสครับผม ตัวนี้จะกันมีดกรีดก็ไม่เข้าคือตัวนี้ กันได้ทั้งหมดแต่ยกเว้นสิงโต อันนี้คือกันไม่ได้ที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วสแตนเลสของเราทุกตัวกันสนิมรับรองได้ว่าอายุการใช้งานนี้ยาวนาน 100% ยาวกว่าตัวไฟเบอร์แต่ถ้าสำหรับใครหาต้นทุนประหยัดก็เป็นแนะนำไฟเบอร์สำหรับนอกจากเรามีมุ้งลวดที่กันยุงกันแมลงได้แล้วนะฮะเรายังมีมุ้งลวดที่กันโจรกันของมีคมกันได้แม้กระทั่งกระสุนครับตัวนี้มุ้งลวดนิรภัยตัวนี้จะสามารถกันกระสุนได้นะฮะเพิ่มความปลอดภัยของบ้านเรือนได้อีกหนึ่งระดับเลยทีเดียวเชียวส่วนบ้านสมัยใหม่นะฮะที่ไม่ต้องการติดเหล็กดัดสามารถติดตัวมุ้งนิรภัยตัวนี้ได้เลยครับสวยงามไม่รกตาแน่นอนนะผมตัวนี้จะมี3สีครับ3โทนสีแรกคือสีเทาสีที่2จะเป็นสีดำสีสุดท้ายจะเป็นสีเงินสีนี้จะเป็นสีดิบของเขาเลยใครที่อยากเข้ามาดูสินค้าจริงนะครับก็เข้ามาดูที่บริษัทของเราได้เลยสำหรับใครที่จะเป็น partner นะครับสามารถ add ไลน์มาที่บริษัทJINTENGโดยตรงได้เลยนะครับ